สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กับผมรองศาสตราจารย์สงบเชื้อทอง
สวัสดีค่ะดิฉันพลอากาศตรีหญิงกาญจนาสิงหพานิชเชื้อทองค่ะ
วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องศีลบารมี ซึ่งเป็นความประพฤติที่ดีงามที่พระโพธิสัตว์ท่านได้บำเพ็ญมา ความหมายของศีลโดยทั่วไปนั้นก็คือความประพฤติที่เป็นปกติทั้งทางกายทั้งทางวาจาทั้งทางใจ มีทั้งอกุศลศีล กุศลศีล และอัพยากตศีล อกุศลศีลก็คือความเป็นไปตามปกติทางกายวาจาใจที่เป็นไปกับทุจริต คือจิตใจประกอบไปด้วยอกุศล เมื่อประพฤติทางกายทางวาจาก็เป็นกายทุจริตและวจีทุจริต ส่วนกุศลศีลนั้นเป็นการประพฤติทางกายทางวาจาทางใจเนื่องด้วยกุศล คือจิตใจที่เป็นกุศลมีความเมตตากรุณา มีเจตนางดเว้นในการกระทำบาป จึงประพฤติสุจริตทั้งทางกายทั้งทางวาจา หรือมีจิตที่ประกอบไปด้วยหิริ ความรังเกียจบาปหรือความละอายต่อบาป โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปและผลของบาป จึงมีเจตนางดเว้นจากการทำบาปทั้งทางกายทั้งทางวาจา กุศลศีลนี้จึงประกอบไปด้วย กุศลทั้งทางใจทั้งทางวาจาทั้งทางกาย ส่วนอัพยากตศีลนั้นเป็นศีลของพระอรหันต์ผู้มีจิตพ้นแล้วจากบาปและบุญ เป็นผู้มีปกติถึงความบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสทั้งปวง ความประพฤติทางกายทางวาจาของท่านจึงจัดเป็นอัพยากตศีล ไม่จัดเป็นบุญหรือเป็นบาป และไม่มีผลที่จะทำให้ท่านต้องเกิดในภพน้อยภพใหญ่อีกต่อไป
กุศลศีลกับศีลบารมีต่างกันยังไงคะ
กุศลศีลก็คือจิตที่ประกอบไปด้วยโสภณเจตสิก คือเจตสิกที่ดีงามเกิดขึ้นกับจิต เช่นมีความเมตตาปรารถนาที่จะให้บุคคลอื่นสัตว์อื่นเป็นสุข ในขณะนั้นจิตก็ประกอบไปด้วยโสภณเจตสิกคืออโทสะเจตสิกเกิดขึ้นกับจิต มีความปรารถนาดีต่อบุคคลอื่นต่อสัตว์อื่น หรือกรุณาเจตสิกเกิดขึ้นกับจิต ก็มีความปรารถนาให้บุคคลอื่นสัตว์อื่นพ้นจากทุกข์ หรือหิริความรังเกียจบาปความละอายต่อบาปเกิดขึ้นกับจิต หรือโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปและผลของบาปเกิดขึ้นกับจิต เมื่อจิตประกอบไปด้วยเจตสิกที่ดีงามเกิดขึ้นก็มีเจตนาที่จะกระทำกรรมทั้งทางกายทั้งทางวาจาเป็นไปในสิ่งที่ดีงาม เป็นไปในส่วนที่เป็นกุศล ขณะที่โสภณเจตสิกตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้เกิดขึ้นกับจิตนั้นจิตนั้นก็เป็นจิตที่สงบจากอกุศล เป็นจิตที่ดีงาม การพูดก็ดีการกระทำก็ดีก็ประกอบไปด้วยเจตนาในการพูดการกระทำนั้นเป็นไปในส่วนที่เป็นกุศล สอดคล้องกันทั้ง กายวาจาและใจ ขณะนั้นจิตสงบกายวาจาก็สงบ เพราะขณะนั้นจิตเป็นกุศลกายและวาจาก็เป็นกุศล ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความประพฤติปกติเป็นไปในส่วนที่เป็นกุศลเรียกว่ากุศลศีล ส่วนศีลที่เป็นบารมีนั้นก็คือกุศลศีลนั่นแหละแต่ประกอบไปด้วยปัญญาความเข้าใจถูกความเห็นถูกคือรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงว่าไม่มีเราเป็นผู้รักษาศีล แม้กุศลศีลที่เป็นไปทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีเนื่องจากจิตที่เป็นกุศลเพราะประกอบไปด้วยโสภณเจตสิกก็ตาม เป็นเพียงการทำกิจของโสภณเจตสิกคือเจตสิกที่ดีงามเกิดขึ้นกับจิตทำให้จิตเป็นจิตที่สงบจากอกุศลในขณะนั้นเพราะว่าขณะใดที่โสภณเจตสิกเกิดขึ้นกับจิตอกุศลเจตสิกอื่นๆก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ แม้การประพฤติสุจริตในทางกายก็ดีทางวาจาก็ดี เป็นเพียงผลมาจากการงดเว้นที่เกิดขึ้นจากจิตที่ดีงามที่เป็นกุศล ไม่มีเราเป็นผู้รักษาศีลไม่มีเราเป็นผู้กระทำความประพฤติที่ดีงาม แต่ส่วนที่เป็นกุศลที่เกิดขึ้นกับจิตก็ดี เป็นสุจริตที่ประพฤติทั้งทางกายทางวาจาก็ดีนั้นเป็นกิจของโสภณเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิต เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปในแต่ละขณะ ความประพฤติทางกายที่เป็นสุจริตก็ดีทางวาจาที่เป็นสุจริตก็ดี เมื่อประพฤติเป็นไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่มีเราเป็นผู้ที่ประพฤติสุจริตทางกายทางวาจาใดๆเป็นกิจของโสภณเจตสิกคือเจตสิกที่ดีงามเกิดขึ้นกับจิตแล้วดับพร้อมกับจิต จิตและเจตสิกนั้นเกิดขึ้นดับไปแล้วจึงไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่ กุศลจิตที่ประกอบไปด้วยโสภณเจตสิกคือเจตสิกที่ดีงามนั้น ก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราไม่ได้เป็นตัวตนของเรา เป็นจิตและเจตสิกต่างหากที่เกิดขึ้นแล้วเมื่อดับไปแล้วหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วก็ไม่กลับมาอีก แม้การกระทำทางกายทางวาจาที่เป็นสุจริตก็เช่นเดียวกัน เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปหมดไปหายไปสิ้นไปไม่กลับมาอีก จึงไม่มีอะไรที่เป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรา แต่จิตที่ประกอบไปด้วยโสภณเจตสิกคือเจตสิกที่ดีงามซึ่งเป็นไปในทางจิตอันประกอบไปด้วยเจตนางดเว้นจากการกระทำทุจริตทางกายทางวาจาแม้เกิดแล้วดับแล้ว เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็สะสมที่จิตนั้น และสะสมสืบต่อในขณะจิตต่อๆไป โสภณเจตสิกที่ดีงามที่เกิดขึ้นกับจิต ที่ประกอบไปด้วยปัญญาเจตสิกที่เกิดขึ้นพร้อมกับเจตสิกที่ดีงามอื่นๆที่เรียกว่าโสภณสาธารณเจตสิก ซึ่งประกอบไปด้วยสติเจตสิกระลึกเป็นไปในส่วนที่เป็นกุศล ศรัทธาเจตสิกเป็นไปในความผ่องใสเลื่อมใสในส่วนที่เป็นกุศล หิริเจตสิกเป็นเจตสิกที่รังเกียจบาปหรือละอายต่อบาป โอตตัปปะเจตสิกเป็นเจตสิกที่รังเกียจบาปและเกรงกลัวต่อผลของบาป อโลภเจตสิกเป็นเจตสิกที่ไม่ติดข้องต้องการอยากได้ในอารมณ์ที่ปรากฏ อโทสะเจตสิกคือเจตสิกที่ไม่ขุ่นเคืองในอารมณ์ที่ปรากฏ ตัตรมัชฌตตาเจตสิกเป็นเจตสิกที่ไม่ลำเอียงด้วยอคติสี่เป็นไปในความเป็นกลางในสัตว์ในบุคคล เป็นต้นพร้อมกับเจตสิกที่ดีงามอื่นๆอีกรวมกับเจตสิกที่กล่าวมาแล้วนี้เป็น19ประเภทด้วยกันที่เกิดพร้อมกับปัญญาเจตสิก ตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ศีลบารมีจึงเป็นกุศลศีลที่ประกอบไปด้วยปัญญาคือความเข้าใจถูกความเห็นถูกในสภาพธรรม เป็นศีลที่ขัดเกลากิเลสละคลายกิเลสละคลายการยึดมั่นถือมั่นในความเป็นเราเขาสัตว์บุคคลตัวตน ละคลายการยึดมั่นในความติดข้องในความเป็นเราเป็นผู้รักษาศีลเป็นผู้มีศีล ละคลายความติดข้องในผลของศีลที่จะได้รับ ไม่หวังผลในลาภยศสุขสรรเสริญ ไม่หวังผลในความเกิดเป็นมนุษย์ที่ได้รับความสุขความเจริญ ไม่หวังผลที่จะไปเกิดในสวรรค์ เป็นไปกับด้วยการละคลายความติดข้องการยึดมั่นถือมั่น เป็นไปกับด้วยสัมมาทิฏฐิคือปัญญาเข้าใจถูกเห็นถูกในสภาพธรรม ว่าสภาพธรรมแม้เป็นกุศลศีลนั้นก็เกิดดับ เป็นธรรมะคือเป็นสภาพที่เป็นจริงเช่นนั้นและเป็นอนัตตาคือไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาใดๆในสิ่งที่เกิดแล้วดับแล้วในสิ่งที่หมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วนั้น กุศลศีลที่ประกอบไปด้วยปัญญาซึ่งเป็นศีลบารมีนี้ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เผาความเศร้าหมองจากการกระทำทุจริตทั้งทางกายทุจริตและวจีทุจริต เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เผาความเศร้าหมองที่เกิดขึ้นจากกิเลสคือโลภะโทสะและโมหะ ศีลบารมีที่ละคลายความติดข้อง เป็นการอบรมเจริญกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา เป็นการสะสมความเข้าใจถูกความเห็นถูกเกิดขึ้นตามลำดับ ทำให้กุศลศีลนั้นเป็นกุศลศีลที่บริสุทธิ์ เนื่องจากจิตที่บริสุทธิ์เป็นจิตที่ประกอบไปด้วยปัญญา ซึ่งทำให้เกิดความเข้าใจถูกความเห็นถูกซึ่งเป็นความหมดจดแห่งความเห็น ที่เรียกว่าทิฏฐิวิสุทธิ คือความเข้าใจถูกความเห็นถูกในสภาพธรรม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นสัมมาทิฏฐิความเข้าใจถูกความเห็นถูกในสภาพธรรม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นมรรคคือทางดับทุกข์ ได้แก่ปัญญาที่เกิดขึ้นนั่นเองที่ทำให้เกิดความเข้าใจถูกความเห็นถูกในสภาพธรรม เมื่อปัญญาความเข้าใจถูกความเห็นถูกในสภาพธรรมเกิดขึ้นขณะใดขณะนั้นก็ดับความไม่รู้ความเข้าใจผิดความเห็นผิด ที่ยึดมั่นถือมั่นว่า กายนี้เป็นของของเรากายนี้เป็นเรากายนี้เป็นตัวตนของเรา ที่ยึดมั่นถือมั่นในสัตว์ในบุคคลในตัวตนในสิ่งหนึ่งสิ่งใด เมื่อศีลประกอบไปด้วยปัญญาความเข้าใจถูกความเห็นถูก เมื่อเกิดขึ้นแล้วสะสมที่จิตให้เพิ่มขึ้นให้มากขึ้น นั่นก็เป็นทางดับกิเลสทั้งปวง ดับความเศร้าหมองทั้งปวงดับการยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง เพราะรู้แจ้งอริยสัจธรรมตามความเป็นจริง จนสามารถบรรลุธรรมคือรู้ว่าสิ่งทั้งปวงเป็นธรรมะ ธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะพึงยึดมั่นถือมั่นหรือทำความสำคัญมั่นหมาย เพราะแต่ละขณะนั้นล้วนว่างเปล่าประดุจอากาศ เพราะสิ่งที่เกิดแล้วดับแล้วจะเป็นอัตตาตัวตนสัตว์บุคคลได้อย่างไร สิ่งที่หมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วไม่กลับมาอีกจะเป็นอัตตาตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขาได้อีกอย่างไร ความจริงอันนี้ท่านเรียกว่าเป็นธรรมะ ฉะนั้น ธรรมะก็ดี ความเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ดี ความว่างเปล่าประดุจอากาศในแต่ละขณะที่เกิดแล้วดับแล้วก็ดี เรียกว่าความจริง ซึ่งในภาษาบาลีท่านเรียกว่าธรรมะ มีสภาพเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนและว่างเปล่าประดุจอากาศ เมื่อเป็นเช่นนี้ในแต่ละขณะที่เกิดแล้วและดับแล้ว จักเป็นเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเราไม่ได้เลย การสะสมศีลบารมีที่ประกอบไปด้วยปัญญาตามลำดับจะสามารถตรัสรู้ธรรมคือรู้แจ้งธรรมได้ในที่สุด เมื่อศีลบารมีคือศีลที่ประกอบไปด้วยปัญญานี้บำเพ็ญได้อย่างเต็มเปี่ยมแล้วก็สามารถที่จะสำเร็จโพธิญาณได้รับการตรัสรู้ธรรมถึงความสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือผู้ที่ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองได้ในที่สุด ในการบำเพ็ญศีลบารมีของพระโพธิสัตว์นั้น ท่านสะสมศีลบารมีตามลำดับจากศีลบารมีในระดับธรรมดา คือเป็นศีลที่ประกอบไปด้วยปัญญาความเข้าใจถูกความเห็นถูกตามที่ได้กล่าวมาแล้ว เป็นการรักษาศีลที่ประกอบไปด้วยปัญญาด้วยความบริสุทธิ์ที่ไม่มีความอาลัยมีความติดข้องต่อทรัพย์ แม้จะเสียทรัพย์ท่านก็ไม่ยอมทำลายศีล ส่วนในระดับอุปบารมี คือบำเพ็ญศีลบารมีในระดับที่สูงขึ้นมา คือใกล้จะถึงความสมบูรณ์แห่งบารมีอย่างเต็มที่ แม้ท่านจะเสียอวัยวะท่านก็ไม่ยอมล่วงศีล ส่วนศีลบารมีที่เป็นปรมัตถบารมี คือเป็นการบำเพ็ญบารมีอย่างยิ่งยวดหรือสูงสุด แม้ท่านจะต้องเสียชีวิตท่านก็จะไม่ก้าวล่วงศีลเป็นอันขาด อาจารย์กาญจนาพอที่จะกล่าวถึงการบำเพ็ญศีลบารมีของพระโพธิสัตว์บ้างหรือเปล่าครับ
ข้อความในอรรถกถาขุททกนิกายจริยาปิฎกสโมทานกกถา มีข้อความว่า อันหนึ่ง พึงทราบลำดับแห่งการปฏิบัติศีลบารมีต่อไป มหาบุรุษผู้ประสงค์จะตกแต่งสัตว์ทั้งหลายด้วยเครื่องประดับ คือศีลของพระสัพพัญญู ควรชำระศีลของตนตั้งแต่ต้นก่อน อันหนึ่ง ศีลย่อมบริสุทธิ์โดยอาการสี่อย่าง คือ โดยความบริสุทธิ์แห่งอัธยาศัยหนึ่ง โดยการสมาทานหนึ่ง โดยไม่ก้าวล่วงหนึ่ง และโดยทำให้เป็นปกติเมื่อมีการก้าวล่วงหนึ่ง จริงอยู่ บางคนมีตนเป็นใหญ่ เพราะอัธยาศัยบริสุทธิ์ เกลียดบาป ยังหิริให้ปรากฏในภายใน แล้วมีสมาจารบริสุทธิ์ด้วยดี อันหนึ่ง บางคนมีการสมาทาน ถือโลกเป็นใหญ่ สะดุ้งต่อบาป ยังโอตตัปปะให้ปรากฏ เป็นผู้มีสมาจารบริสุทธิ์ด้วยดี ด้วยประการฉนี้ คนเหล่านั้นย่อมตั้งอยู่ในศีล เพราะไม่ร่วงแม้ทั้งสองอย่าง ก็แต่ว่าบางคราว เพราะหลงลืมไป ศีลก็จะพึงขาดไปเป็นต้น กระทำศีลที่ขาดไปนั้นให้เป็นปกติโดยเร็ว ด้วยการอยู่กรรมเป็นต้น เพื่อความถึงพร้อมแห่งหิริโอตตัปปะตามที่กล่าวมาแล้วนั้น ศีลมีสองอย่าง คือ วาริตศีลหนึ่ง จาริตศีลหนึ่ง ในศีลสองอย่างนั้น พึงทราบลำดับการปฏิบัติในวารัตศีลของพระโพธิสัตว์ดังต่อไปนี้ พึงเป็นผู้มีจิตเอ็นดูในสรรพสัตว์ โดยที่แม้ฝันก็ไม่พึงเกิดความอาฆาต ไม่พึงจับต้องของคนอื่นดุจงู เพราะยินดีในการช่วยเหลือผู้อื่น หากเป็นบรรพชิต เป็นผู้ประพฤติห่างไกลจากอพรหมจรรย์ ปราศจากเมถุนสังโยชน์7อย่าง ไม่ต้องพูดถึงจากการล่วงภรรยาคนอื่นละ อันหนึ่ง หากว่าเป็นคฤหัสถ์ไม่ใช่บรรพชิต แม้จิตลามกก็ไม่ได้เกิดขึ้นในภรรยาของผู้อื่นทุกเมื่อ เมื่อพูดก็พูดคำพอประมาณ เป็นคำจริง มีประโยชน์ น่ารัก แล้วกล่าวธรรมะตามกาล ไม่โลภ ไม่พยาบาท ไม่เห็นวิปริต ประกอบด้วยกรรมสกตายาน มีศรัทธามั่นคงในการปฏิบัติชอบ มีความรักมั่นคงในที่ทั้งปวง เมื่อมหาบุรุษงดเว้นจากอกุศลกรรมบท อันเป็นทางแห่งอบายสี่ และวัฏทุกข์ และจากอกุศลธรรม แล้วตั้งอยู่ในกุศลกรรมบท อันเป็นทางสวรรค์และนิพพาน ความปรารถนาอันเข้าไปประกอบประโยชน์สุขแก่สัตว์ทั้งหลายตามปรารถนา เพราะเป็นผู้มีอัธยาศัยบริสุทธิ์ ย่อมสำเร็จเร็วพลัน บารมีย่อมบริบูรณ์ มหาบุรุษนี้เป็นอย่างนี้ อันหนึ่ง พึงทราบลักษณะของศีลบารมีของมหาบุรุษ ผู้มีอัธยาศัยในศีลมีอาทิอย่างนี้ว่า มหาบุรุษย่อมละอาย ย่อมกลัวธรรมะลามก มีการฆ่าสัตว์เป็นต้น เป็นผู้ไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย เป็นผู้ยินดีในธรรมะงาม มีศีล ไม่โอ้อวด ไม่มีมายา ซื่อตรง ว่าง่าย ประกอบด้วยธรรมอันทำให้เป็นผู้ว่าง่าย อ่อนโยน ไม่กระด้าง ไม่ดูหมิ่นท่าน ไม่ถือเอาของคนอื่นโดยที่สุดเส้นด้าย หรือเมื่อคนอื่นลืมของไว้ในที่อยู่ของตน บอกให้เขารู้และมอบให้ โดยไม่เอาของของคนอื่นเก็บไว้ ไม่เป็นผู้โลภ แม้จิตลามกในการถือเอาของคนอื่นก็ไม่ให้เกิดขึ้น เว้นการทำลายหญิงเป็นต้นเสียแต่ไกล พูดจริง ไว้ใจได้ สมานคนที่แตกกัน เพิ่มสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้ พูดน่ารัก ยิ้มแย้มแจ่มใส พูดเป็นอรรถะ พูดเป็นธรรมะ ไม่มีความอยากได้ ไม่มีใจพยาบาท มีความเห็นไม่วิปริต ด้วยรู้ความที่สัตว์มีกรรมเป็นของตน ด้วยกำหนดรู้อริยสัจ มีความกตัญญูกตเวที อ่อนน้อมต่อผู้เจริญ มีอาชีพบริสุทธิ์ ใคร่ธรรม ชักชวนคนอื่นในธรรม ห้ามสัตว์ทั้งหลายจากสิ่งที่ไม่ควรทำด้วยประการทั้งปวง ให้ตั้งอยู่ในสิ่งที่ควรทำ ประกอบความเพียรในกิจนั้นด้วยตน ครั้นทำสิ่งไม่ควรทำด้วยตนเอง รีบเว้นจากสิ่งนั้นทันที อันหนึ่ง พิจารณาในศีลบารมีอย่างนี้ว่า ชื่อว่าศีลนี้เป็นน้ำล้างมลทิน คือโทสะ อันไม่อาจชำระได้ด้วยน้ำในแม่น้ำคงคาเป็นต้น เป็นการกำจัดอันตรายมีราคะเป็นต้น อันไม่สามารถกำจัดได้ด้วยจันเหลืองเป็นต้น เป็นเครื่องประดับอย่างวิเศษของคนดีทั้งหลาย ไม่ทั่วไปด้วยเครื่องประดับของชนเป็นอันมาก มีสร้อยคอ มงกุฎ และต่างหูเป็นต้น มีกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วทุกทิศและเหมาะสมทุกการ มีอำนาจอย่างยิ่ง เพราะนำมาซึ่งคุณอันกษัตริย์มหาศาลเป็นต้น และเทวดาทั้งหลายควรไหว้ เป็นแถวบันไดก้าวขึ้นสู่เทวโลก มีสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาเป็นต้น เป็นอุบายบรรลุฌานและอภิญญา เป็นทางให้ถึงมหานครคือนิพพาน เป็นภูมิประดิษฐานสาวกโพธิ ปัจเจกโพธิ และสัมมาสัมโพธิญาณ อีกอย่างหนึ่ง ศีลย่อมอยู่บนแก้วสารพัดนึก และต้นกัลปพฤกษ์เป็นต้น เพราะเป็นอุบายให้สิ่งที่ปรารถนาต้องการสำเร็จ สมดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ศีลย่อมสำเร็จเพราะผู้มีศีล เป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยความตั้งใจแน่วแน่ แม้ข้ออื่นก็ตรัสไว้มีอาทิว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หากภิกษุพึงหวังว่า เราพึงเป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจ เป็นที่เคารพ เป็นที่ยกย่องของเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ภิกษุพึงเป็นผู้ทำความบริบูรณ์ในศีลทั้งหลายนั่นแล อันหนึ่ง ดูก่อนอานนท์ ศีลเป็นกุศลมีความไม่เดือดร้อนเป็นประโยชน์ พึงพิจารณาคุณของศีล โทษของการปราศจากศีล พึงพิจารณาศีลโดยเป็นนิมิตแห่งปีติและโสมนัส โดยความไม่มีการติเตียนตน กล่าวโทษผู้อื่น และภัยจากอาชญาและทุคติ โดยความเป็นสิ่งอันวิญญูชนสรรเสริญ โดยเป็นเหตุแห่งความไม่เดือดร้อน โดยเป็นที่ตั้งแห่งความสวัสดี และโดยเป็นสิ่งยอดเยี่ยมอย่างยิ่งกว่าการถึงพร้อมด้วยชนยิ่งใหญ่ สมบัติ อธิปไตย อายุ รูป ฐานะ พวกพ้องมิตร จริงอยู่ ปีติและโสมนัสใหญ่ ย่อมเกิดแก่ผู้มีศีล เพราะเหตุแห่งศีลสัมปทาของตนว่า เราได้ทำกุศลแล้ว เราได้ทำความดีแล้ว เราได้ทำการป้องกันความกลัวแล้ว อันหนึ่ง ผู้มีศีลย่อมไม่ติเตียนตน วิญญูชนไม่กล่าวโทษผู้อื่น ภัยเพราะอาชญาและทุคติย่อมไม่มีเกิด วิญญูชนทั้งหลายสรรเสริญว่า เป็นบุคคลผู้มีศีลมีธรรมงาม อันหนึ่ง ความเดือดร้อนใดย่อมเกิดแก่ผู้ทุศีลว่า เราได้ทำความชั่วแล้วหนอ เราได้ทำกรรมหยาบช้าทารุณแล้ว ความเดือดร้อนนั้นย่อมไม่มีแก่ผู้มีศีล อันหนึ่ง ธรรมดาศีลนี้ชื่อว่าเป็นฐานแห่งความสวัสดี เพราะตั้งใจในความไม่ประมาท เพราะยังประโยชน์ใหญ่ให้สำเร็จ ด้วยหลักการคุ้มครอง มีความพินาศแห่งโภคะเป็นต้น และเพราะความเป็นมงคล คนมีศีล แม้มีชาติตระกูลต่ำ ก็เป็นปูชนียบุคคลของกษัตริย์มหาศาลเป็นต้น เพราะเหตุนั้น ศีลสัมปทาจึงอยู่กับกุลสมบัติ มหาบพิตร พระองค์สำคัญข้อนั้นเป็นไฉน ในบทนี้ คำมีอาทิว่า ทาสกรรมกรพึงเป็นตัวอย่างแก่มหาบพิตรเป็นอย่างดีในเรื่องนี้ ศีลย่อมอยู่กับทรัพย์ภายนอก เพราะไม่ทั่วไปด้วยโจรเป็นต้น เพราะอนุเคราะห์โลกอื่น เพราะมีผลมาก และเพราะอธิษฐานคุณมีสมถะเป็นต้น ศีลย่อมอยู่กับความเป็นอิสระของกษัตริย์เป็นต้น เพราะตั้งมั่นความอิสระทางใจเป็นอย่างยิ่ง จริงอยู่ ศีลนิมิตเป็นอิสระของสัตว์ทั้งหลายในหมู่สัตว์นั้นๆ เพราะกล่าวได้ว่า ชีวิตที่มีศีลแม้วันเดียว ก็ประเสริฐกว่าชีวิตยั่งยืนยาวประมาณ100 ปี และเมื่อยังมีชีวิต ศีลก็ประเสริฐกว่าชีวิต เพราะกล่าวได้ว่า ร่างกายเมื่อตายไปก็ฝัง ศีลย่อมอยู่กับรูปสมบัติ เพราะนำความพอใจมาแม้แก่ศัตรู และเพราะความชรา โรค และวิบัติครอบงำไม่ได้ ศีลย่อมอยู่กับความวิเศษของสถานที่มีปราสาท และเรือนแถวเป็นต้น เพราะตั้งใจความวิเศษอันเป็นสุข ในบทนี้คำมีอาทิว่า มารดาบิดาไม่พึงทำอะไรได้ยกเป็นตัวอย่าง เพราะศีลให้สำเร็จประโยชน์โดยส่วนเดียวและเพราะอนุเคราะห์โลกอื่น อันหนึ่งศีลเท่านั้นประเสริฐกว่ากองทัพช้างม้ารถและทหารราบ และกว่าการประกอบด้วยสวัสดี ด้วยมนต์และยาวิเศษโดยการรักษาตนที่รักษาได้ยาก เพราะอาศัยตนไม่อาศัยผู้อื่นและเพราะวิสัยยิ่งใหญ่ ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสพระดำรัสมีอาทิว่า ธัมโมหเวลัคติธัมมจารี ธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม เมื่อมหาบุรุษพิจารณาอยู่ว่าศีลประกอบด้วยคุณมากมายอย่างนี้ ศีลสัมปทาที่ยังไม่บริบูรณ์ย่อมถึงความบริบูรณ์ที่ยังไม่บริสุทธิ์ย่อมถึงความบริสุทธิ์ ก็หากว่าธรรมะทั้งหลายมีโทสะเป็นต้น เป็นปฏิปักษ์ต่อศีลพึงเกิดขึ้นแก่มหาบุรุษนั้นในระหว่างระหว่างด้วยสะสมมานาน อันผู้ปฏิญญาเป็นพระโพธิสัตว์นั้นพึงพิจารณาอย่างนี้ว่า ท่านตั้งใจแน่วแน่เพื่อตรัสรู้ไม่ใช่หรือ แม้สมบัติเป็นโลกิยะ ท่านก็ยังไม่สามารถจะถึงได้ด้วยความไม่ปกติของศีล ไม่ต้องพูดถึงสมบัติเป็นโลกุตระเลย ศีลเป็นการอธิษฐานเพื่อสัมมาสัมโพธิญาณอันเลิศกว่าสมบัติทั้งปวง ควรให้ถึงความอุกฤษอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นท่านผู้รักษาศีลโดยชอบตามนัยยะดังกล่าวแล้วมีอาทิว่า ดุจนกต้อยตีวิตรักษาไข่ ฉะนั้นควรเป็นผู้มีศีลเป็นที่รักด้วยดียิ่ง อีกอย่างหนึ่งท่านควรทำการหยั่งลงและความเจริญแก่สัตว์ทั้งหลาย ในญาณสามด้วยการแสดงธรรม ไม่ควรปรารถนาถ้อยคำของผู้มีศีลผิดปกติ ดุจการเยียวยาของหมอผู้ตรวจดูอาหารผิดสำแดง เพราะฉะนั้นควรเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ตามสภาพว่า เราเป็นผู้มีศรัทธา พึงทำการหยั่งลงและความเจริญแก่สัตว์ทั้งหลายได้อย่างไร ความเป็นผู้สามารถในการทำอุปการะแก่สัตว์ทั้งหลาย และการบำเพ็ญบารมีมีปัญญาบารมีเป็นต้นของเราด้วยการประกอบคุณวิเศษมีฌานเป็นต้นโดยแท้ อันหนึ่ง คุณทั้งหลายมีฌานเป็นต้น เว้นความบริสุทธิ์แห่งศีลย่อมมีไม่ได้ เพราะเหตุนั้น จึงควรยังศีลให้บริสุทธิ์โดยชอบทีเดียว